ครูเก้มาอยู่ที่คลังแสงของ Faema ครับ แบรนด์ที่แบบมีมานานแล้ว และวันนี้จะมาโชว์แบบตัวแบบพวกสไตล์แบบ high-end พวกเนี้ยดูสิ ดู โอ้โหไอ้เฮกหล่อไหมอ่ะดูตัวนี้ เราดูมาตรฐานอะไร SCA นะครับผม โอ้โห ไม่ต้องพูดถึงเลย นี่เอาไว้ใช้สำหรับงานแข่งโดยเฉพาะ ตัวนี้ก็ย่อมาเหลือหัวเดียว นี่เลย
Faemina.
ดูสีต่างๆสิครับ ตัวนี้ก็จะเป็นนี่เลยสีนี้นะครับโคตรเท่เลยครับบอกให้นะฮะโห เป็นคูณนะเนี่ยไม่สองตัวเนี่ย สีอื่นก็แล้วแต่ชอบแล้วกันนะ ดูเลยดีกว่าว่าเล่นอะไรกันได้บ้างนะครับผมมาเอาบอกคร่าวๆกันเลยนะฮะ ตัวนี้มันสามารถตั้ง Pre-Fusion ได้ Pre-Fusion ก็คืออาจจะยิงน้ำออกไปกล่าวบาร์ปุ๊บเสร็จแล้วก็ Pre-wet ก็คือหยุดปุ๊บ ก็จะเอากี่วิแล้วก็ไปต่อได้ ตัวนี้จะมีเพิ่มปุ่มมาพิเศษก็คือตัวนี้ครับ สามารถ drip ได้ว่ะสั้นเนาะเดี๋ยวเราจะมาโชว์กันทีหลังนะ ตอนนี้เอาแบบฟังก์ชันธรรมดาก่อน คือทั้งหมดเนี่ยตั้งอุณหภูมิตั้งตกน้ำของการ dilute ได้เลย แล้วก็เป็น cool touch อันนี้ก็เรื่องปกติอยู่แล้ว แต่เนี่ยผมชอบฟังก์ชันนี้ของตัว Faema นะ แบบล้างหัวได้นะฮะ นี่ตัวนี้ เหมือนตัวรุ่นพี่ครับมาดูตัวนี้ดูตัวนี้ เนี่ย เจ๋งนะ มีสองระดับนะนี่ โอ้โห นี่แหละ เดี๋ยวลองมาดูว่ามันจะทำงานยังไงได้บ้างนะครับผม จัดไปครับผม เอาน้ำออกให้เรียบร้อยก่อนนะครับ มาดูกันครับผม ตัวนี้เราตั้งตกไว้แล้วนะฮะ มันก็จะ auto เลยครับ กดแค่ปุ่มเดียวครับผม มันสามารถ save ได้แต่ละจุดนะฮะ นี่มาดูดิ นี่มันเอามา ชอบจริงๆเลยนะ สนุกแล้วนะ เนียนมาก บอกเลย นี่เรียบร้อย เรียบร้อยครับ ปึ๊บ เดี๋ยวนี้ นี่สวยงาม นี่เอาโหย mini tulip แล้วก็ต้องบอกท่านผู้ชมว่าแดกซะสิครับ โอ้โหโคตรดีนะฮะ หลังจากนี้ก็คือเราจะเอาเครื่องนี้มาทำ drip กันครับ ดูซิว่ามันจะทำยังไง จัดไปครับ ตัวนี้จะเป็นเกี่ยวกับ drip นะฮะเป๊บก็ให้คีย์ที่หนึ่งเรามาดูนี่การเซตนี้ครับผม Pour กี่รอบ8รอบอะ เอากี่รอบอะได้เลย แนะนำว่า pour เยอะหน่อยเพราะเวลามันพรมน้ำมันจะพรมแบบเหมือนกับเปิดก๊อกนะฮะมันไม่ใช่แบบเหมือนกับเราเล่นเป็นสายเล็กเนาะ สัก8 bloom สักเนี่ย30วิก็ได้อย่าลองมาดูกันนะฮะว่า จะเป็นยังไงเนาะ โอเค พอ confirm เสร็จเรียบร้อยแล้วก็กลับมาเลยครับ แล้วก็กดแค่ปุ่มเดียวเลยตัวนี้แล้วก็ทำอย่างนี้เลยปึ๊บ ปุ่มเดียวครับกาแฟ drip ของเราตอนหนึ่งเสิร์ฟได้เลยเนี่ยพอ blooming ไปปุ๊บเสร็จแล้วเราก็รอเมื่อกี้ที่เราเซตไว้30วิเฮ้ยนี่แหละเราสามารถทำเป็น drip กาแฟได้ด้วยจนจบน้ำที่เราต้องการอย่างเช่นเราใช้ ratio 1:15ก็กาแฟ20กรัมก็น้ำทั้งหมด300 ml อย่างเงี้ยเราก็เซตเอาไว้นะครับ จบในเครื่องเดียวเลยว่าง่ายๆแล้วก็รูปทรงก็ดูดีด้วยนะฮะ มีความวินเทจนะเหมือนกันดั้มอ่ะเนี่ยครับ ถอดออกมาอย่างนี้เลยปึ๊บเอาไปเททิ้งได้สำหรับ home use นะครับ แล้วก็ดึงน้ำออกทางนี้ครับน้ำก็จุได้ 2.5 ลิตรนะฮะจะอยู่ตรงนี้ได้เลยครับ นี่ สำหรับ home use นะว่าแค่นี้เพียงพอแล้วก็ต่อสาย drain น้ำดูดน้ำเข้าได้ด้วยนะฮะสำหรับคนที่จะเปิดหน้าร้านนะฮะ ก็เสียบกลับเข้าไปเลยนะฮะเรียบร้อย สามารถตั้งสูงได้ด้วยเจ๋งไหม นี่ตั้งอย่างนี้ได้เผื่อช็อตต้องการจะทำ dirty หรืออะไรที่เรา เกี่ยวกับแก้วสูงต่ำก็ได้เลยนะครับ นี่เดี๋ยวลองมาดูตัวนี้กันตั้งตกน้ำฮะ อันนี้เราก็ตั้งเป็นวิได้นะฮะ ปึ๊บกดปุ่มเดียวเลยครับตั้งไว้แล้ว สะดวกคราวนี้อยู่หน้าร้านก็อเมริกาโน่ร้อน ก็ตั้งตกเนี่ย150เนี่ยเขาเป๊ะเลยอยู่ที่เวลาที่เราจะตั้งนะ เครื่องก็ถือว่า auto หมดเลยนะครับ กับราคานี้เพราะเหตุใดถึงคุณไม่ซื้อนะครับซื้อซะ ซื้อซะ ด้ามชงของเขาก็สามารถปรับสูงต่ำได้ด้วยนะนี่แล้วก็บาสเกตก็เป็น ISS หมดแล้วด้วยไฮโซ เดี๋ยวไว้มันรีวิวตัวอื่นให้ดูนะครับตัวต้นแบบครับ1961 E61 คือตัวนี้เลย โคตรหล่อครับนี่มีโอกาสเดี๋ยวเราจะมาเล่นตัวนี้ให้ดูนี่เอาให้ดูคร่าวๆนี่9บาร์ไปใช่ไหมฮะเราสามารถ P ได้ด้วย นี่ เราจะเล่นเท่าไหร่ก็ได้นะฮะขึ้นลง โคตรหล่อครับผมนี่ จัดไปเราก็จะลืมว่า Oka Cafe กาแฟเป็นเรื่องสนุกได้ครับและก็แดกกาแฟ แมว โอ้ยนี่ ขับยานอวกาศมาสั้นค่อยมาเล่นให้ดูครับตัวนี้เท่เลยเป็นไงล่ะคลาสสิกนะ ต้นกำเนิด E61 นั่นเองจัดไปครับ